รวมกาชาลอจิก อี พี สี่ เออ ก็ อืม นั่นแหละครับท่านผู้ชมไปเริ่มดูกันเลย เพียงแค่คุณใช้น้ำสีแดงมาทาหน้า แค่นี้มันก็จะได้กลายเป็นแผลแล้ว แล้วคนอื่นแม่งก็เสือกเชื่อด้วย มันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆที่ผู้หญิงนั้นเข้าห้องน้ำผู้ชาย ก็ตัวเกมมันมีแค่พื้นหลังแบบนี้นี่นะ และนี่คือ โอ ซี เก่าของฉันในตอนที่ฉันเพิ่งหัดเล่นครั้งแรก คนที่ทำแนว สิบแปด บวกแม่งเสือกได้ใจเยอะกว่าคนที่ตั้งใจทำ อีนี่มีปีกแต่มันใช้ปีกทำอะไรไม่ได้นอกจากเอาไว้ตกแต่ง เออ นี่กระโปรงใช่ไหม และไม่ว่าคุณจะถูกรถชนหรือกระโดดตึกนั้น โรงพยาบาลกาชาก็รักษาให้คุณได้อย่างง่ายดาย ตัวละครที่สุดจะน่ารักสุดท้ายก็เป็นกับดักชั้นดี